สวัสดีครับยินดีในช่องคุณพ่อการ์ดไฟท์อีกครั้งนะครับ เย่ buddy นะคุณเราจะทำ buddy กันยาวๆนะ3 deck เลยนะครับ กับ3 ดราก้อนที่เพิ่งออกมากับ SUB 05 นั่นเองนะฮะ ก็ ประเดิมด้วยตัวที่ หน้าปกนะ แล้วก็ buddy คนแรกของกาโอนะ ก็จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากดรัมนะฮะ เริ่มที่สายห้าเขากันก่อนนะครับมา ก็ ธงก็ต้องเป็นดราก้อนอยู่แล้วเนาะ แล้วก็ buddy ก็เป็นใบใหม่เลยนะฮะ เป็นมุเกนดำใหม่นะ มังกร อะไรนะจักรพรรดิห้าเขาสูงเทียมฟ้ามุเกนดรัมนะฮะ ก็ ใช้คู่นี้ไปเลยนะฮะ มาเริ่มกันเลยนะ กลัวมันจะนานเนาะ buddy แน่นอนนะครับ เอาใบไม่ฟอยไว้ข้างหลังนะ ก็ buddy ของเราจะเป็นใครไปได้นอกจากคนนี้นะฮะ ราชามังกรห้าเขาสูงเทียมฟ้า มุเกนดรัม ไซส์2 10,000 3 cri 5,000นะฮะ เป็น Omni Lord ใส่ได้ทุก world ถ้าไม่ใช่ Dragon World ใส่ได้แค่ใบเดียวนะฮะ call cost จ่าย2 gauge top deck 2ใบยัดโซ่ skill แรก อ่ะ skill มันยาวเหยียดเลยเยอะมากนะ เมื่อพลังชีวิตของเรา เมื่อพลังชีวิตเราเสียหาย หรือตั้งแต่นี้ไปจะย่อเหลือว่าเจ็บเลือด เมื่อเราเจ็บเลือด1ครั้ง เราจะยิงการ์ดคู่แข่ง1ใบ ไม่ได้ยิงมอนแล้วนะ มันยิงการ์ดนะฮะ อีก skill หนึ่งหากการ์ดใบนี้ link attack กับเรา หรือ link attack กับผู้เล่น หรือ link attack กับ item นั่นแหละ คู่ต่อสู้ไม่สามารถ ลดความเสียหายได้ พวกโล่ที่ลดความเสียหายเหลือ1หน่วย ลดความเสียหายเหลือ0ไม่ได้ ได้แค่ว่าต้องยกเลิกอย่างเดียว อีก skill หนึ่ง เมื่อพลังชีวิตเรากลายเป็น0เราสามารถถอด soul การ์ดใบนี้1ใบ เพื่อที่กลายเป็น1ไม่ติด once per turn ทั้ง skill ยิง ทั้ง skill ถอด soul เด้งเลือดไม่ติด once per turn เพราะฉะนั้นโคตรเก่งนะฮะ แล้วก็ เด้งเลือดนี่โดนพวกไม่ตายแต่แล้วตายเลยก็คือตายนะ เด้งเลือดคืนไม่ได้ แต่ว่าถ้าเขาตีธรรมดามาก็กลายเป็น0ถอด soul 1ก็เด้งคืน1เพราะฉะนั้นไอ้ดำเนี่ยจะเป็นตัวที่ค่อนข้างจะ soul หนามากๆนะฮะ ใส่ไว้4ใบเป็น buddy นะครับ ตัวรองจริงๆ คุณพ่อยังใส่นี่อยู่เหมือนเดิม แต่ว่าเดี๋ยวไว้ค่อยพูดขอพูดถึงตัวใหม่ก่อน เป็นมังกรอัศวินห้าเขามิซารุ SD นะฮะ ก็เป็นไซส์2 6,002 cri 3,000 skill แรก ถ้าเรามีมังกรก่อเหล็กที่มีไซส์ดั้งเดิมเป็น 2 หรือสูงกว่า ไซส์ใบนี้จะลดลง 2 นะฮะ ก็ บนสนามมีดำอยู่นั่นแหละ มันเลยกลายเป็นไซส์0อีก skill หนึ่ง ชื่อประกายแห่งดาบมาร เมื่อเราเจ็บเลือดและมีดำในสนาม เราจะได้2จั่ว ใช้ได้ turn ละครั้ง อีก skill หนึ่ง เคาน์เตอร์นะฮะ active เราสามารถ อะไรนะ ในระหว่าง Attack Phase ของทั้งสองฝ่าย เราสามารถจิ้มมังกรกอเหล็กในสนามละ1ตัว บวกพลังให้คนนั้น 5,000 บวกตูดให้ 5,000 และบวก1คลิ จากนั้นเจ็บ1เลือด เป็นตัวที่ skill ล่างใช้ได้ turn ละครั้งต่อตัว skill จั่วใช้ได้ต่อชื่อก็คือมิซารุ SD 1ตัว 2ตัว จะใช้ skill จั่วได้แค่ครั้งเดียวต่อให้มี2ตัว ถ้ามีมิซารุ SD 2ตัว คุณสามารถใช้ skill จิ้ม 5,000 5,000 และเจ็บ1เลือด แล้วก็ตัวนี้ก็สามารถกดอีกทีหนึ่งจิ้ม 5,000 5,000 และเจ็บ1เลือดได้ turn ละ1ครั้งต่อตัว ก็ ระวังเล่นผิด ดาบskill จั่วใช้ได้ครั้งเดียวต่อ turn แต่ skill จิ้ม สามารถใช้ได้ turn ละครั้งต่อตัว อันนั้น turn ละครั้งต่อชื่อกับตัวนะไม่เหมือนกันนะฮะ ใส่ไว้4นะเก่งมากๆ เป็นตัวที่ทำให้ขารับและขาบุกของเราค่อนข้างจะแน่นนะฮะ ตัวใหม่ตัวหนึ่งตัวนี้จริงๆใส่4ก็ได้นะ แล้วแต่ชอบเลยไปลดฮักคาย SD ออกก็ได้ใส่ตัวนี้4แล้วแต่ชอบนะฮะ ก็จะเป็น มังกรอัศวิน5เขาฟาโต SD ใส่0 1,003 คลี1,000 call การ์ดได้เมื่อบนสนามมีการ์ดติด5เขานะฮะเคาน์เตอร์ ในระหว่าง turn เรา เลือกมังกรก่อเหล็ก1ตัว จิ้ม และเอาตัวเนี้ยยัด soul การ์ดใบนั้นจะลุกขึ้นมาและเจ็บ1เลือด อีก skill หนึ่งหากการ์ดนี้อยู่ใน soul มังกรก่อเหล็กนะฮะ soul จะไม่สามารถถูกถอดด้วย skill ได้ แล้วก็ ไม่สามารถถูกใบเทคใช่ไหม แล้วก็การ์ดไม่สามารถถูกใบเทคได้นะครับ ก็เป็น เอามากันใส่บัตอันนี้ไม่ใส่บัตใส่ดรัมกันดำถูกถอด soul เพราะว่า soul ของดำมีค่า เพราะว่า อย่างที่บอก skill ล่างมันถอด soul 1เพื่อเด้งเลือดคืน1ได้ ถ้าคุณฟาร์ม soul ของดำไปเยอะๆมันสามารถเด้งเลือดคืนเด้งเลือดคืนได้เนี่ย จากที่จะตายถูกไม่ถูกไม้ตายถูกตีตายอย่างเงี้ย หรือถูกไม้ตายที่แบบไม่ได้ตายแล้วตายเลยอ่ะตายแล้วเด้งเลือดคืนได้ก็เด้งเลือดคืนกลับมาได้ไอ้นี่เลยค่อนข้างจะเก่ง เพราะฉะนั้น ถ้ามันถึงใส่น้อย มันมีโอกาสที่จะยัดไอเนี่ยเข้าไปง่ายจากดาบใหม่จาก ตัวมันเองก็ตาม เพราะฉะนั้นคุณพ่อเลยคิดว่าใส่3ถึง4ก็พอ แต่ว่า คุณพ่อติดไว้ sideboard ใบหนึ่งนะฮะ เอามาสลับกับฮักคายนั่นแหละนี่ ฮักคาย SD นะฮะตัวเก่งประจำบล็อกที่แล้วนะก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เก่งอยู่ก็เลยใส่4นะฮะ อัศวินมังกรห้าเขาฮักไค SD ไซส์0 2001 คี1,000นะฮะ counter active เลือก monster size 2 1หรือสูงกว่าที่ติด5เขาจากหลุม1ใบ จิ้มการ์ดนั้นและ call การ์ดนั้นลงสนามจ่าย call cost การ์ดใบนั้นจะกลายเป็นไซส์0แล้วเอาการ์ดเนี้ยลง drop แทน และเราเจ็บ1เลือด เป็นตัวที่เอามาเล่นกลางเกม เพิ่ม wave จากดรัมจากคิซารุ หรือจาก มีอยู่แค่นี้ ไซส์2หรือสูงกว่ามีอยู่แค่นี้มีดรัมคิซารุหรือว่าตัวฮักคายที่เป็นฮักคายละไซส์3ก็ได้เพราะว่า เป็นตัวที่แบบเพิ่ม wave อะฮักคายขึ้นมากลางเกมก็ยังโอเคแบบฮักคายไซส์3นะตีอีก2 wave ก็ถือว่าไม่ได้แย่ไม่ได้น่าเกลียดอะไรเลยนะฮะ อ่ะ อัศวินห้าเขานะฮะดูเบล SD แล้วก็มาเล SD นะฮะก็เอามาหาของเอามาหาดรัมนะเป็นตัวที่หาดรัมอีก2ใบเพราะฉะนั้น deck นี้มันมีดรัมแค่4แต่ว่า เปอร์เซ็นต์ขึ้นมันเยอะเพราะว่ามันมีเวทหานะฮะก็มีมอนหานะก็เป็นไซส์1พลัง 3,000 1 คี 1,000 เมื่อเรามีมังกรกอเหล็กที่เป็นไซส์3หรือสูงกว่าในสนามมันจะกลายเป็นไซส์0นะครับอีก skill หนึ่ง เสียงสะท้อนแห่งห้าเขาเมื่อมันลงสนามสามารถหาการ์ดที่ติดห้าเขาจะเป็น monster หรือ item ก็ได้ ขึ้นมือแล้วเจ็บ2เลือด จริงๆใบนี้จะใส่3ก็ได้ก็ไปเพิ่มก็เหมือนเดิมเป้าหมายที่จะลดก็คือไอ้นี่ที่จะถูกลดลงมาถ้าคุณคิดเล่นว่า คิดว่าเล่นแล้วดำมันไม่ค่อยขึ้นหรือว่าอยากได้ตัวหาดรัมหรือหาของง่ายขึ้นกว่านี้ก็ ใส่เพิ่มเพราะว่าที่ใส่ลดลงมาเพราะอะไรเหตุผลหลักของมันเลยคือมันเจ็บ2เลือดกับ deck นี้ค่อนข้างจะ เจ็บมากเพราะว่าคุณพ่อไม่ได้ใส่ดรัมร่างที่แล้วแล้วมุกเกนดำร่างที่แล้วอะที่มันเด้งเลือดคืนเพราะฉะนั้น ตอนนี้เด้งเลือดคืนมีจากดาบกับจาก item ไม่ใช่ item จากดาบกับเวทมนต์แค่นี้เพราะฉะนั้น อันนี้เลยลดลงมานะเพราะมันเจ็บ2เลือดค่อนข้างจะหนักหนักมาก แล้วก็ตอนแรกคุณพ่อบอกเลยว่าคุณพ่อลองถอดไอ้นี้ออกมา จากที่ใส่4แล้วลองถอดออกทิ้งเลยเล่นไม่ได้นะไม่มีโซ ไม่ใช่ไม่มีโซไม่มีเกรดไม่พอก็เลยกลับมาใส่ ฮักคายนะฮะ อัศวินห้าเขาก็ใช้เท้าไม้เท้าทรายฮักคายไซส์3นะฮะก็ 8,000 2 6,000 2 คี 6,000 ข้อคอสจ่าย2 gauge top deck 1ใบยัดโซ่ เมื่อเราเจ็บเลือด เราจะได้1 gauge 1เลือดถ้าอยู่ใน turn เราจะได้1จั่วด้วยและสามารถ call การ์ดที่ติด5เขาจากมือลงสนามโดยจ่าย call cost และการ์ดใบนั้นจะกลายเป็นไซส์0จนกว่าจะออกจากสนามนะฮะ skill นี้ใช้ turn ละครั้งต่อชื่อเหมือนกัน ไม่ใช่ต่อการ์ดฮักไค2ตัว คุณสามารถเจ็บเลือด แล้ว call เจ็บเลือดปุ๊บ1 gauge 1เลือด1จั่วแล้ว call 1ตัวกลายเป็นไซส์0ตัวนี้สามารถกดอีกทีหนึ่งได้เพราะว่าติด turn ละครั้งต่อใบไม่ใช่ต่อชื่อนะฮะก็ เป็นตัวที่เอามาช่วยฟาร์มของช่วยปูบอร์ดได้ดีที่สุดในตอนนี้ของห้าเขานะก็ตลอดกาลนะฮะใครลูกหลักตลอดกาล Item ก็ใส่เป็นดาบใหม่หมดเลย4ใบนะครับ ก็จะเป็นดาบคู่ห้าเขาเขี้ยวราชาจักรพรรดินะครับ 3,000 5,000 3 cri Equip cost เอาการ์ดที่ติดคุณลักษณะมังกรหรือ dragon 2ใบจากหลุมเข้า soul และจ่าย1 gauge นะฮะ skill แรกมันสามารถตีข้ามหัวมังกรก่อเหล็กในช่องกลางได้ skill ที่2เราสามารถเมื่อเราเจ็บเลือด เราสามารถ heal ได้2เลือด ใช้ได้ turn ละครั้งก็เจ็บ1เลือด heal 2เป็นหนึ่งในใบที่ช่วย heal เลือด ไม่ติด turn เรา เพราะฉะนั้นมันสามารถ heal ได้ทั้ง turn เราและ turn ฝั่งตรงข้าม อีก skill หนึ่งเคาน์เตอร์นะครับ active เลือกการ์ดในช่อง drop เรา1ใบ เอาการ์ดใบนั้นอ่ะไปใส่ soul ของมังกรก่อเหล็กในสนามเรา1ใบนะครับ แล้วเจ็บ1เลือดใช้ได้ turn ละครั้งเหมือนกัน ก็ เหมือนเดิมเอามาไอใส่ตัวค้อนใส่ดำค้อนใส่ดำหรือเอาอะไรก็ได้ใส่ดำ คือทุก turn อ่ะคุณจะต้องใส่ดำทุก turn แล้วก็ยิงดำเห็นเจ็บเลือดก็ยิงหักคายเห็นเจ็บเลือดก็1 gauge 1เลือด ดาบเห็นเจ็บเลือดเองก็เบิก2เลือดก็นั่นแหละ เป็น combo ยาวๆนะก็ turn ฝั่งตรงข้ามก็ลำฝั่งตรงข้ามได้เลยก็3ตัว3สหายอะลำไปยาวๆนะฮะ เวทมนต์ใหม่ เป็น เพลงดาบแห่งห้าเขากระบวนท่าเพลิงคลามนะฮะก็ ใช้ได้หนึ่งอย่างจาก2อย่างนะครับ skill แรกเอา item dragon 1ใบจากกองขึ้นมือก็ ถึงได้ลดดูเบลออกเพราะว่าดูเบลปกติแล้วมันจะเป็นใบที่หา item ได้มีใบหา item ใหม่แล้ว ใช้ง่ายกว่าโดยที่ไม่ต้องเจ็บเลือดด้วยอีก skill หนึ่งเคาน์เตอร์นะครับ call monster ที่ติด5เขา ในชื่อการ์ด1ใบจาก drop โดยจ่าย call cost จากนั้นเจ็บ1เลือด อันนี้ skill ล่างเป็นการ call จากหลุม skill บนหาดาบจากกองเพราะฉะนั้นจากหลุมคุณสามารถ call กลางเกมนะอาจจะ call เป็นฮักไค SD ก็ได้หรือ call เป็นฮักไคธรรมดาแล้วฮักไคธรรมดา เจ็บเลือดปุ๊บฮักไคก็ยิงอ่ะก็ได้1 gauge 1เลือด1จั่วที่อยู่ใน turn เราแล้วก็ลากหรือมันมีดำก็ลากดำมาแค่นี้เอง เป็นใบที่ค่อนข้างจะอรรถประโยชน์อีกใบหนึ่งนะฮะ แล้วก็เวทมนต์ขั้นเทพนะฮะเทพที่สุดแล้วในกล่องนะครับกับ นี่ ดาโกไฟนะฮะห้าเขาปะทุเดือด ไล่ได้เมื่อมีมังกรก่อเหล็กในสนามเรานะครับที่เป็นไซส์2หรือสูงกว่า cast cost เจ็บ1เลือด เจ็บ1เลือดนะไม่ใช่จ่ายนะฮะเจ็บเพราะฉะนั้นดำสามารถยิง item สามารถฟื้นเลือดแล้วก็มิซารุสามารถจั่ว2ได้ เลือดได้1อย่างไม่ใช่1เลือด1อย่าง เจ็บ1เลือดปุ๊บดู top deck 3ใบเอาการ์ดไม่เกิน2ใบที่ดูขึ้นมือที่เหลือเข้า gauge นะครับและเจ็บ1เลือดเอ้ยเจ็บ1เลือดไปแล้วสิใช้ได้ turn ละครั้ง คุณสามารถดู top deck 3ใบเอาการ์ดไม่เกิน2หมายความว่าคุณสามารถ เลือก1หรือเลือก0ก็ได้แล้วเอาเข้า gauge 3ใบเลยก็ได้ในกรณีที่ว่า อยากได้ gauge มากกว่าเพราะว่าของเต็มมือแล้วแต่ไม่มี gauge เล่นก็ไอเนี่ยเอามายัด gauge 3ใบได้เลย โคตรดีนะมันของที่ดีมาก แล้วก็ยังใส่เวทของฮักคายใหม่ใบใหม่อีก3ใบเหมือนเดิมนะครับ ก็จะเป็น ดราก้อนไฟแห่งแสงแห่งแสงศักดิ์สิทธิ์แห่งห้าเขา ไล่ได้เมื่อมีมอนห้าเขาในสนามนะฮะ แคทคอร์ส เจ็บ2เลือด เคาน์เตอร์จั่ว1ใบเลือก1อย่างนะฮะฮิวเลือด5หรือเมื่อการ์ดคู่แข่งถูกทำลาย คู่แข่งถูกยิง2เลือด แล้วแต่เลยว่า คุณจะ combo ยังไง สมมติว่าคุณสามารถ ฝั่งตรงข้ามเป็น deck ที่ปูบอร์ดและยิงได้ คุณก็เลือก skill ล่าง เมื่อฝั่งตรงข้ามถูกยิงยิงเลือดฝั่งตรงข้าม2หน่วย คุณก็ยิงเลยดำเพราะตอนนี้ได้ยิง1เลือดนั่นแน่ไอ้ได้ยิง1ใบแล้วแน่ๆก็ยิง2เลือด อาจจะติดดาบมาติดเอาดาบเอาหลุมเข้าไป ก็ยิงอีก2เลือด ถ้ามีมอนให้ยิงหรือการ์ดให้ยิง ชิสลุมิสลุอีก เจ็บ1เลือดจิ้มจิ้มแล้วก็นั่นแหละ หรือมี item มีเวทมนต์อะไรอีกก็ยัดเข้าไปนะฮะ อาจจะเป็นใช้ใบนี้ต่อก็ได้หลังจาก เพราะว่าไอ้ skill ล่างของ skill เนี้ยมันเป็น skill ให้ทั้งเกม ต้องบอกว่าให้ทั้ง turn ก็ต่อให้คุณจะไล่เวทมนต์อะไรอื่นต่อ ไอ้ skill นี้ก็ยังติดอยู่ มันก็ยังจะยิงต่อเราเจ็บเลือดยิงการ์ดปุ๊บมันก็ยิงเลือดเจ็บเลือดปุ๊บยิงการ์ดยิงเลือดเจ็บเลือดปุ๊บยิงการ์ดยิงเลือดไปเรื่อยๆนะครับทำให้ ดุมากๆกับ deck นี้นะฮะ แล้วก็ใบโคตรสามัญของห้าเขายังไงก็ต้องใส่นะครับ กับ ดาโกวิสดอมปัญญาแห่งห้าเขานะฮะไล่ได้เมื่อมีการ์ดติดห้าเขาในสนาม เจ็บ1เลือดได้1 gauge 1จั่วใช้ได้ turn ละครั้งนะครับ เก่งเก่งแบบเก่งที่สุดแล้วอะ แล้วคุณพ่อก็ติด ดาบราชามังกรสถานปัตภีไว้ใบหนึ่งนะเผื่อได้ใช้นะฮะ ใจ1 gauge เจ็บ1เลือดนะครับเคาน์เตอร์ ทำลาย monster คู่แข่ง1ใบ แล้วก็ถ้ามี monster ติดดรัมในสนามยิง2เลือดด้วย ใช้ได้ turn ละครั้งก็จริงๆ ถ้าไม่ใส่ใบนี้ไปใส่เวทที่มันเป็นครึ่งฮีโร่กับครึ่ง dragon ที่สามารถ ใจ1 gauge เปิด deck 5ใบอ่ะ แล้วทายว่าจะเอามังกรโกเล็กขึ้นมืออันนั้นก็ได้ติดไว้ในนี้ เพราะว่า ไม่ได้ใส่ไว้ เพราะว่าติดไว้ใน sideboard แล้วก็ deck เนี้ยค่อนข้างจะจั่วเยอะ search เยอะ อยู่แล้วก็เลยไม่ได้ติดไว้ให้ดูนะ แต่ว่าสามารถใส่แทนใบนี้ได้เลยนะครับ หรือใส่แทน generic ที่จะบอกในอนาคตก็ได้ ใส่ดราก้อนการ์ดไว้คู่หนึ่งนะฮะ ก็ และได้เมื่อคู่แข่งโจมตีใส่ monster เรานะครับก็เคาน์เตอร์เอาความเสียหายมาใส่ตัวเราเองแล้วก็จั่วหนึ่งก็เพื่อที่จะให้ดรัมยิงหรือดาบใช้ skill ได้ หรือใช้พวก skill หลาย ๆ ตัวได้ ติด Dragon Shield โล่แห่งมังกรโล่แห่งราชามังกรไว้3ใบนะครับ ก็ไล่ได้เมื่อไม่มี monster ช่องกลางคู่แข่งโจมตีมา เคาน์เตอร์ยกเลิกการโจมตีแล้วเราเจ็บ1เลือด ถ้ามี ไม่ใช่แค่เจ็บ1เลือด แล้วก็การ์ดนี้ไม่สามารถถูกยกเลิกได้ เป็นโล่ที่ห้ามตัดเวท ดีตรงที่มันห้ามตัดเวท ใบนี้จริงๆกับ deck นี้ไม่จำเป็นต้องใส่เยอะถึง2ใบนะใส่แค่ติดไว้ใบเดียวและอีกใบหนึ่งอาจจะไปใส่เวท เปิด5ที่เป็นดราก้อนกับฮีโร่ก็ได้นะครับก็ พรแห่งเทพสุริยัน เคาน์เตอร์เลือกได้1อย่างจาก2อย่างนะครับ จนจบ turn นี้พลังเราจะไม่รับความเสียหายจาก skill ก็ เหมือนกันเวลาเจอ5เขา คุณสามารถไหลใบนี้แล้วก็ไล่เพื่อที่จะกันไอเวทของทางไค SD อ่ะที่มันบอกว่ายิง2เลือดได้ หรือไปเจอกับ deck อาโทล่าที่มันตอดเล็กตอดน้อยจากการสวนเคาน์เตอร์อะไรพวกนี้ไปได้ อีก skill หนึ่ง เลือก monster 1ใบนะครับเลือกการ์ด1ใบของเราการ์ดใบนั้นจะไม่สามารถถูกทำลายไม่สามารถถูกเด้งลงหลุมไม่สามารถถูกเด้งขึ้นเด้งขึ้นมือได้ไหม ไม่สามารถออกจากสนาม ไม่สามารถนำกลับกองแล้วก็ soul ไม่สามารถถูกถอดได้ก็เอาไว้เคลือบดำก็ได้ทำให้ฝ่ายตรงข้ามบังคับตีเราอย่างเดียวแล้วดำก็แล้วถ้าเราเจ็บเลือดปุ๊บเราก็ ยิง ถ้าสมมติเราจะเลือดเป็นศูนย์ปุ๊บดำก็ถอด soul แล้วก็เด้งเลือดคืนได้ เป็นใบที่ค่อนข้างจะมีประโยชน์แต่ว่า กับ deck นี้จริงๆแล้วก็ติดไว้สักใบสองใบประมาณนี้แหละถ้าอยากจะลดลงก็โอเคไม่ได้แย่นะครับ Loyalty ใส่ไว้คู่หนึ่งเหมือนเดิมนะก็จ่าย1 gauge counter เลือกได้1อย่างนะฮะ ความเสียหายลง2หน่วย ถอด soul mon 1ใบคู่แข่งหรือ จนจบ turn นี้คู่แข่ง call monster ได้ไม่เกิน3ใบนะครับก็เอามาที่ skill ล่าง Buddy Block นะใส่ไว้ใบหนึ่งนะครับก็จ่าย1 gauge เลือก1อย่างเหมือนกันความเสียหายลง3หน่วยหรือเมื่อคู่แข่งโจมตีครั้งที่4หรือมากกว่าใน turn นี้เราจะไม่รับการเจ็บเลือดอีกต่อไปใน turn นะครับก็ เราจะไม่รับความเสียหายจากการโจมตีแต่ว่าโดนไม้ตายได้นะก็ติดไว้ ได้เผื่อแบบไม่ไหวแล้ว ก็ต้องใช้ <laughs> ก็ยังเป็นทางรอดเป็นกึ่งโล่ตัด phase ของดราก้อนนั่นแหละ ไม้ตายนะฮะใส่ สัตว์ลับราชามังกรกิก้าฮาวลิงคลัชเชอร์ไว้ใบหนึ่งนะครับก็ตรงสายเป๊ะๆนะฮะ รายการนี้ได้เมื่อ โอเค รายการนี้ได้เมื่อเรามี buddy monster ในสนามหรือการ์ดที่ติดชื่อดำในสนามนะฮะใส่อาวุธและเราและคู่แข่งไม่มี monster ในช่องกลางนะครับจ่าย3 gauge เลือกมอน1ใบเลือก item ของเรา1ใบ ยิงคู่แข่งยิงเลือดคู่แข่งตาม cri ของ monster และ item ที่เราเลือก ดำสามารถ ถูกจิ้มด้วยคิดละลุ1ครั้งหรือ2ครั้งถ้าถูกจิ้ม1ครั้งก็จะมี4 cri ดาบอีก3 cri จะยิงจ่าย3 gauge ยิง7เลือดได้ ไม่แย่ แล้วก็ deck นี้ช่องกลางบางทีอาจจะไม่ว่างเพราะฉะนั้น ก็ใส่ใบนี้แทนนะครับ รีมาใน FD แล้วเนาะก็เป็นหอกเทวะ Chaos X Template Buster นะครับก็ ไล่ได้เมื่อคู่แข่งมีเลือด5หรือต่ำกว่าไม่มีทั้งคู่ เลือด5หรือต่ำกว่าโดย คู่แข่งไม่มี monster ช่องกลาง และเราโจมตีไปแล้ว4ครั้งหรือมากกว่าใน turn นี้ link attack นะเป็น1จ่าย3 gauge ยิง5เลือด ตายแล้วตายเลยไม่มีชุบนะฮะ ก็ถ้าดำโดนใบนี้ปุ๊บ ก็ตายแล้วตายเลยนะถอด soul ไม่ได้นะครับ โอเค วิธีเล่น combo จริงๆของมันก็คือ combo เดิมของ ห้าเขานั่นแหละ ก็จะมีเพิ่มนิดหน่อย ก็ สตาร์ทเกมที่ง่ายง่ายที่สุดของมันคือการสตาร์ทเกมด้วยฮักไค ฮักไคลงมาปุ๊บ ไงต่อ เราก็ อยู่ที่เราแล้วจะทำไงอ่ะสมมติเรา อ่ะอันนี้เข้า soul ไปก่อน อ่ะเราก็จะมีหนึ่งเหลือหนึ่ง gauge ใช่ไหมเพราะว่าฮักไคใช้สอง คราวนี้คุณก็อาจจะไล่ไล่ ดาโกวิสดอมเจ็บหนึ่งเลือด ได้หนึ่ง gauge หนึ่งได้หนึ่ง gauge หนึ่งจั่วฮักคายเห็นเจ็บเลือดได้หนึ่ง gauge หนึ่งเลือดหนึ่งจั่วอีกทีหนึ่งแล้ว call monster หนึ่งใบกลายเป็นไซส์ศูนย์ คราวนี้คุณก็ buddy call ได้เลย ง่ายๆเลยเล่นอยู่แค่นี้ ตุ้ม buddy call ครับ top deck สองใบเข้า soul แฟบ แฟบ แล้วก็ ติดดาบ จบแล้วแค่นี้จบเกม finish เอาหลุมสองใบเข้าก็เอา gauge ที่จ่ายจากไอ้พวกเนี้ยเข้าไปเยอะแยะอ่ะจ่ายเข้าไปยัดเข้าไป ที่ติดดราก้อนยัดเข้าไป แล้วก็ จ่ายหนึ่ง gauge แค่นี้ gauge เราก็จะหมดแล้ว ตอนนี้ช่องกลาง deck ห้าเขาไม่มีปัญหากับสิ่งที่เรียกว่าช่องกลางแล้ว เพราะฉะนั้น มันจะมีอยู่สองตัวเลือกให้คุณลงก็คือคิสรุ ฮักคายหรือค้อน ก็แล้วแต่คุณเลย ค้อนจริงๆ คุณอาจจะอมไว้แล้วเข้า gauge ไปแล้ว ตอน charge and draw แล้วเอาลง drop ก็ได้ เพราะว่า จะได้ให้ดาบมันเอาเข้ามาใหม่ อ่ะสมมติไอ้นี่คือคุณพ่อเอามา charge and draw เสร็จแล้ว skill พวกนี้สักตัวหนึ่งอ่ะคุณพ่อจ่ายอันนี้ลงหลุมไป คุณก็ลงคิสรุกลาง กลายเป็นไซส์ศูนย์ มีไซส์สามหรือสูงกว่า มีไซส์สองหรือสูงกว่าในสนาม อ่ะ skill ดาบก่อนครับ เอาหลุมหนึ่งใบยัด ยัดห้าเขาอ่ะยัดก่อเหล็ก เจ็บหนึ่งเลือด เจ็บหนึ่งเลือดปุ๊บ standby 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 เจ็บหนึ่งเลือด เอาดำยิงก่อน ยิงคู่แข่งหนึ่งตัว skill ดาบ เจ็บหนึ่งเลือด ได้เลือดสอง skill ไอตัวนี้ เจ็บหนึ่งเลือด ได้จั่วสอง battle หรือจะเอายังไงหรือต้อง battle ก่อนเนาะ battle skill จิ้มดำบวกหนึ่งคีบวก5,000 5,000แล้วก็เจ็บหนึ่งเลือด เจ็บหนึ่งเลือดปุ๊บ ยิง ซึ่งอย่างที่บอกก่อนหน้านี้ถ้าคุณได้ไล่ ไอ้นี่ก่อนอีกทีหนึ่งหรือเปล่า ถ้าได้ไล่ คุณก็ไล่ปุ๊บ กด skill ล่าง เราได้ยิงแล้วหนึ่งสองสองครั้งแน่ๆ ยิงสี่เลือด และกี่ wave มหาศาล wave ตี 7 คลิ ความเสียหายไม่สามารถลงได้ ขอแค่โล่อย่างเดียว ขอแค่โล่ยกเลิกการโจมตีอย่างเดียว ลุก double attack แค่นี้เลย ตี แล้วก็ตี แล้วก็ตี แล้วก็ถ้ามีไม้ตาย ถ้ามี gauge พอไม้ตายก็ไม้ตาย เพราะว่าอย่างอย่าลืมว่าเรามีเวทไอ้นี่อยู่ มีเวทนี่ที่สามารถชาร์จ gauge ได้ แต่ว่าต้องใช้ใน main phase นะฮะ แล้วก็ Impact ได้ด้วยตัวนี้เพราะว่าตีเกิน 4 ครั้งแล้ว ง่ายมาก ก็คือเปิดไอ้เนี่ย3ใบ ถ้าคุณมีอย่างเงี้ย2ใบอย่าง2ใบขึ้นมือปุ๊บ แล้วคุณสามารถปูบอร์ดได้อย่างนี้ตั้งแต่แรก ตั้งแต่ก่อนตีอย่างเงี้ย เนี่ย ไอตัวเนี้ยเป็นสล็อตฟรีจะใส่ใคร จะเป็นใครก็ได้ จะเป็นค้อนก็ได้ จะเป็นทิสลุก็ได้เพราะว่าค่าเท่ากัน เนี่ยจะเป็นค้อนจะเป็นทิสลุก็ได้ แต่ว่าถ้าเป็นอย่างนี้ปุ๊บ มีอย่างนี้ปุ๊บแล้ว มือคุณมี2ใบนี้ คุณอย่าลืมที่จะไล่ใบนี้ใน main phase ก่อน และเอา3 gauge ไม่ต้องจั่วเลย เอา3 gauge เพื่อที่จะปิดใน turn นี้ถ้าคุณเริ่มหลัง สมมติอันนี้เป็นค้อนมั่ง เป็นค้อนก็เล่นได้ เล่นได้ปกติเลย อ่ะ double attack ไอ้ link attack ห้ามยกห้ามลดความเสียหาย ลุกมา double attack อาจจะไม่ได้ลดว่าเป็น7 cri แต่ว่ามันเหลือ6 cri ค้อนคู่กับฮักคายไปเพราะว่าค้อน3 cri ค่อนข้างจะแรง2คนนี้เป็นคนเปิดหน้าโล่งให้แล้ว หรือว่าถ้าฝั่งตรงข้ามยังมีหน้าอยู่ คุณก็ตีนี่อีกทีนึง แล้วก็ double attack มาเขา link attack เพื่อที่จะเข้าเลือด5 cri ตีเสร็จกด skill counter ครับ ยัด soul ลุก แล้วก็หวดไปปั้ง อีก3 cri อีก3 cri ปุ๊บ คุณก็ไล่เลย 1 2 3 4 5 4 wave พอดี จ่าย3 gauge ยิง5เลือด ยังไงก็ตาย ก็วิธีเล่นค่อนข้างจะง่าย เอาจริงๆ คือวิธีเล่นก็คือ5เขาเดิม เปียบๆ เพิ่มเติมว่าดำมันสามารถยิงการ์ดได้แล้วทำให้ลูกเล่นของมันค่อนข้างจะเล่นได้เยอะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าบัดดี้ในตอนนี้ถ้ามันยิงการ์ดได้อะคุณพ่อจะถือว่ายูนิเทียเก่ง เพราะว่าหลายๆใบมันไม่ได้เก่งที่มอน คือมอนมันสามารถถูกยิงทิ้งแล้วก็ยิงทิ้งไปชุบมาใหม่ได้หรืออะไรพวกนี้ได้ แต่ว่า item หรือการ์ดเวทเซตหรือการ์ดที่เก่งๆบางทีมันจะไม่อยู่ที่ monster เท่าไหร่แล้ว มันจะอยู่ที่เวทเซตมา item หรืออะไรพวกนี้แทนทำให้ถ้ามันขัดขาเขาได้มันจะเก่งนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้กับ deck profile 5เขานะฮะ จริงๆไม่อยากให้มันยาวแต่มันก็ยาวจนได้นะฮะ เดี๋ยวคลิปต่อไปเป็นอะไรก็ไว้ติดตามชมอีกทีละกันนะครับ คุณพ่อพยายามจะเอาบัดดี้ลงให้หมดก่อนนะฮะ แล้วเราค่อยไปไล่แวนกันอีกทีนึงแบบยาวๆต่อจากนี้นะ ตอนนี้ของมันออกเนาะ ก็วันนี้คุณพ่อไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ